สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักล้วนๆนะคะ ของประจำของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำในเดือนเป็นจะบอกว่าไงเป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ เมษายนนี้เนาะ 13 เมษายน 2567 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ หากใครที่เกิดวัน ขอโทษค่ะ หากใครที่เกิดวันเสาร์นะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ อันดับแรกขอให้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้เนาะทำสมาธิให้นิ่งตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าแฟนเราคนรักของเราสามีหรือภรรยาก็ได้ไพ่อาจจะสลับได้เป็นทั้งหญิงและชายนะคะหากใครมาพบเห็นในวิดีโอนี้จะเป็นหญิงหรือชายก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะจะเป็นในดวงด้านความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะหลังวันที่ 13 ไปแล้วนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในด้านความรักของคุณคนที่มีคู่มีครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนที่โสดสนิทนะคะ หรือว่าไพ่ครูบาอาจารย์ของหมอจะบอกกล่าวหรือเตือนอะไรคุณบ้างขอให้ยิ้มรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะ เดี๋ยวหมอขอจับพลังงานไพ่นะคะ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้นิ่งแล้วขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ นะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ หลังสงกรานต์นี้ไปแล้วเนาะปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆพลังงานที่ใช่เข้ามานะคะนะเรามาเปิดไพ่ดูเลยโอเค คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้แฟนหึงหวงมากเลยในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเพราะเคยอดีตอาจจะเคยมีการเจ้าชู้นอกใจกันไปแล้วเกี่ยวก้อยสัญญากันแล้วค่ะว่าจะไม่ทำผิดอีกแล้วนะคะ ในไพ่ขึ้นมาบางคนบางกรณีเนี่ยอาจจะเจอของไม่ดีคุณไสยมนต์ดำของที่ผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นทำใส่แฟนก็ได้แล้วครับตัวกับใจ หรือเขามาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติ หรือว่าอาบน้ำมนต์นะคะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ถ้าใครมีโอกาสในช่วงนี้ไปทำบุญทำทานนะคะ <coughs> ประตูวัดโบสถ์นะคะ เมรุสร้างได้เลยค่ะ คุณจะมีบุญในการช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ หรืออาบน้ำมนต์ได้หรือว่าสงกรานต์เนี้ยกลับไปบ้านให้พ่อแม่นะคะล้างเท้าพ่อแม่เสร็จปุ๊บเอาน้ำล้างเท้าพ่อแม่มากินมาอาบมาดื่มได้ที่หมอบอกเป็นสิริมงคลกับตัวเรา แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรพ่อแม่เป็นพระในบ้านนะคะ คุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนาะพลังงานขึ้นมาประมาณนี้ สิ่งที่หมอเห็นคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ อาจจะมีเหตุมีขัดใจเรื่องการมีปมมือที่3อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแต่สุดท้าย บุญนำพาวาสนาส่งก็ให้คุณกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือแก้ไขปัญหาที่คุณมีอยู่ให้ผ่านพ้นไปได้ คุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่หรือเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายในไพ่ใบนี้นะคะ ยังรักกันอยู่นะคะ ดูแลกันไปเนาะสิ่งที่หมอบอก ถ้าบางคนบางกรณีมันซ้ำๆบ่อยๆ ถ้ามันไม่ใช่คู่กันมันหมดเวรหมดกรรมมันก็ต้องไปจากกันนะคะ ไม่จากเป็นก็จากตายมี2กรณีในด้านความรักที่หมอบอกเนาะ สัจธรรมของชีวิตมันหนีไม่พ้นนะคะ มาดูในด้านของคนที่ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอยู่กับตัวเองมากขึ้นโรคเขาเรียกอะไรนะอาจจะบอกเป็นโรคซึมเศร้าความคิดความเครียดความกังวลหรืออยู่นิ่งๆอะค่ะมองดูลักษณะประมาณนี้ดูว่าคนที่เข้าหาเขาจะมาในรูปแบบไหนลักษณะไหนเพราะคุณรู้สึกว่าคุณใจเย็นแล้วมันมองเห็นธาตุแท้ของคนมากขึ้นเพราะบางคนบางกรณีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเจอคนที่แบบหลอกลวงความรักหรือมีคู่อยู่แล้วมาหลอกเราก็ได้นะคะมาทำให้เราเสียความรู้สึกเสียใจตอนนี้คุณเลยกลับมาเยียวยาตัวเองรักตัวเองมากขึ้นในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่โสดไม่สนิทจะรู้สึกว่าอยากเปิดใจก็อีกในหนึ่งก็ยังไม่พร้อมนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็อยากมีแฟนแต่พอมีแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่เขาเรียกอะไรยังให้เวลาตัวเองไม่ได้มากพอมันก็เลยรู้สึกอยากอยู่กับตัวเองมากกว่าในช่วงนี้นะคะจะแต่งสวยหล่อดูดีทำไปเลยค่ะช่วงนี้อยากนั่งสมาธิทำบุญทำทานอยากไปทำบุญไปทำที่ไหนไปเลยค่ะไปปล่อยนกปล่อยปลาสัตว์สิ่งมีชีวิตเนาะที่หมอบอกค่ะเกี่ยวกับการกุศลทำได้หมดนะคะในไพ่ใบนี้หรือใครจะไปไหว้ขอพรพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครไปเคยสัญญาอะไรกับความรักไว้ก็ไปขออโหสิกรรมในด้านความรักซะก่อนนะคะที่หมอบอกอดีตชาติคุณอาจจะผูกคำมั่นสัญญาความรักกับใครมาชาตินี้เราอาจจะมีความรักที่แบบเหมือนไม่ดีไม่สมหวังนะคะผิดหวังบ่อยๆลักษณะประมาณนี้ไปขอขมากรรมก่อนนะคะถ้าเวลาไปทำบุญก็ดอกไม้คู่เทียนคู่นะคะที่หมอบอกเนาะธูป เทียนคู่ค่ะธูปก็เป็นธูปปกติแต่เราตั้งใจไหว้ขอแต่สิ่งที่ดีงามขออโหสิกรรมให้กับคู่อดีตชาติของเราและปัจจุบันที่เราเคยผ่านมาแล้วนะคะแล้วในชาตินี้เราจะได้พบเจอคู่ที่มันดีแล้วเราจะรู้สึกสบายใจไม่ทุกข์ไม่ร้อนเรื่องไปกินน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ที่วัดมาอาบก็ได้ค่ะเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะหรือล้างเท้าพ่อแม่ที่หมอบอกก็ได้เช่นกันนะคะมาดูสำหรับคนที่ โสดนะคะโสดเนี่ยหมอต้องมองเลยว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆก็มีคนเข้ามาจีบหรือเขารู้สึกถูกชะตาเราแต่บางคนอาจจะเป็นคนที่มีโก้ในตัวเองก็ได้นะคะหรืออาจจะเล่นตัวบางทีเขาชอบรู้สึกชอบเขาแหละแต่ยังนิ่งๆอยู่ดูเชิงเขาลักษณะประมาณนี้เพราะคุณก็ไม่เบานะคะที่หมอเห็นเนาะ อาจจะเป็นแม่เสือสาวพ่อเสือสาวก็ได้นะคะที่ผ่านมาแต่ตอนนี้อาจจะปล่อยระวางปลดระวางแล้วก็ได้ประจำการลักษณะประมาณนี้นะคะแต่เจอคนดีที่มีคู่บุญนะคะมีฐานบารมีเหมือนกันถ้าเกิดคนที่เข้ามาเขาช่วยเหลือ support เราหรือเขาอายุมากกว่าเราเนี่ยเราต้องมองว่าเขาเข้ามาในด้านอุปถัมภ์มันจะเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วเราสบายใจคนที่แบบเข้ามาแล้วระบบมาแบบรูปแบบหึงหวงเนี่ยมันจะน่ากลัวน่าเบื่อนะคะน่ารำคาญเพราะบางคู่บางกรณีเวลามีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทเนี่ย ลงมือทำร้ายร่างกายเหมือนคู่ในอดีตเราเนี่ยไม่ work ค่ะที่หมอบอกเนาะสัจธรรมชีวิตมันไม่เที่ยงเนาะอะไรมันก็มีได้เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติในเรื่องความรักค่ะแต่หมอมองว่ายังไงคนที่มีคู่ที่ศีลเสมอกันนะเขาก็จะนำพาคนที่ใช่พลังงานด้านที่ดีเข้ามาแต่คุณก็ยิ้มรับสิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่มันอาจจะเป็นการผูกคำมั่นสัญญาในอดีตชาติเขาวนกลับมาหาเรามาเจอเราหาเราจนเจอกลับมาใช้ชีวิตคู่กันอีกก็ได้นะคะในไพ่ขึ้นมาเนาะสิ่งที่หมอเห็นขอให้เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายประตูของคุณอาจจะเปิดแล้วจากตอนแรกล็อกไว้นะคะตอนนี้เริ่มรู้สึกกับคนคนนี้มันอาจจะใช่ขึ้นมาหรือถึงเวลาของเราแล้วจริงๆถ้าเกิด เราไม่โก้มากเกินไปเราหยิ่งเขาก็ยังรอเราอยู่ค่ะถึงบางทีอาจจะเมินเฉยเขาไปแต่เขาก็ยังกลับมาก็ยังรอยังมีความห่วงหรือมีความคิดถึง ความเขาเรียกอะไรอยากจะใช้คำว่าชีวิตคู่หรือการเริ่มต้นหรือว่าถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาค่ะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้เรารู้ว่าความรักแท้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการหลอกลวงหรือเราเจอหลอกลวงจากคนเก่ามาที่มันไม่ดีหรือทำร้ายความรู้สึกเรานะคะ คนคนนี้จะเข้ามาในรูปแบบที่แตกต่างจากคนอื่น คุณจะรู้สึกทำให้สบายใจ หรือเขาชอบปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระชวนเราไปสถานที่ธรรมชาติพักผ่อนหย่อนใจ แบบว่าคิดแต่ในแนวทางสร้างสรรค์นะคะ มีแต่กำลังใจที่ดีให้กันในวันที่เรารู้สึกท้อเราไม่สบายใจอย่างเงี้ยหรือการเจ็บป่วยเขาดูแลเขาถามไถ่ถึงจะอยู่ห่างไกลกันก็ตาม ยังมีการคอลวิดีโอการคุยกันหรืออยากเจอหน้ามาสัมผัสความรู้สึกกันลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันได้ มันจะเป็นอะไรคู่ที่มีความสุขนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ สร้างความรักความมั่นคงได้สำหรับคนที่โสดสนิทเนาะที่หมอเห็นค่ะ ถ้าเปิดโอกาสคุณเจอคนดีแน่นอน ขอเพียงแต่แค่คุณเปิดใจยอมรับแค่นั้นเองที่หมอเห็นนะคะ การรีบร้อนดึงคนที่มันไม่ใช่เข้ามา มันก็จะเป็นทุกข์กับเราภายหลัง แต่ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยความพร้อมอยู่ดีๆ คนนั้นเข้ามาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านส่งมาให้ มีบุญบารมีร่วมกันนะคะ ในอดีตชาติลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกนะคะเนาะคิดดีทำดีปฏิบัติดีสิ่งดีๆก็เข้ามานะคะ ช่วงนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำที่หมอบอกนะคะ จะสร้างโบสถ์ประตูวัดหรือว่า ได้หมดเลยวิหารนะคะ แม้กระทั่งการบริจาครองเท้านะคะ ชุดผ้าไตรจีวรอะไรก็ได้นะคะ มันจะเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองนะคะ หมอนิ่มนะ ขอให้คุณนะคะ มีความสุขในความรักครั้งนี้ ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้ในทุกๆคลิปและทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ